เขาบอกว่าเกมนี้มีความรุนแรงนะครับ ทุกคนควรใช้จักรยานในการรับชมด้วยนะครับ White Shadow เงาสีขาว ผู้สร้างบอกว่า สัตว์ทุกตัวต้องเท่ากัน ทำไม intro มันแอบหลอนๆนะเนี่ย ไม่ใช่เกมหลอนใช่ไหม เฮ้ย เสียงโทรศัพท์ใคร ทำไมไม่รับโทรศัพท์ ทุกคนมัวแต่ทำงานกัน นี่ไง ทำงานกันใหญ่เลย เหมือนเป็นพวกหมูเหรอ เหมือนหมูเขาทำงานกันนะครับผม นี่คืออะไรอ่ะ เป็นกองขยะเหรอ อุ๊ย <laughs> มีหัวอะไรออกมาด้วย นี่คือหัวอะไรอ่ะ อีกาเหรอ ฮะ นี่คือตัวเรา ตัวเราออกมาจากไหนกันเนี่ย หรือว่าเราแอบซ่อนไว้ ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน อุ้ยกิ้ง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 โออาอาเออ เออ ย้อนกลับไม่ได้แล้วครับ โอเค สวัสดีทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม White Shadow นะครับผม และวันนี้นะครับผม เราจะมาออกเดินทางในเมืองสุดยิ่งใหญ่กับน้องอีกาตัวน้อยของเรานะครับผม อ่า มาดูกันซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม เอาละวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป เอาลื่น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 โอ้ยโอ้ยไปไหนไปไหนไปไหน โอ้ย มาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย เกิดอะไรขึ้น นี่ต้องกระโดดข้ามไปฝั่งนี้นะครับ อ่า อะไรอ่ะ อีกา อีกาเป็นคนผิด โว้ว มันเกิดอะไรขึ้นกับเมืองนี้เนี่ย เป็นซากปรักหักพังไปหมดเลยครับผม อืม ไหนกระโดดข้ามไปฝั่งนู้น เอ๊บอ่า กระโดดมาได้ อุ้ย โอ้ หลอดไฟกระพริบเชียว ไลฟ์ อุ้ยอุ้ยดาวดูดูหล่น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  อ่า ยังไม่เป็นไรนะครับ เรายังขึ้นได้อยู่ อ่า ลงมาฝั่งนี้ เอาล่วงล่วงล่วง โอ้โห ไหลลงมาเช่งั้น อันนี้คืออะไร เราดันได้ไหม อ่า ดันได้ ดันได้ โอเค เป็นสะพานให้เราซะดีๆ ที่นี่มันคือเมืองอะไรกันแน่นะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกงไหลไปไม่หยุดเลยครับผม อ๋อ นี่ไง ต้องไว้เป็นฐานของเรานี่เอง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอายลวงลวงอ่าละ ขึ้นได้ไหมอ่า ได้อยู่ ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป เหมือนว่าตัวเราเนี่ยนะครับ คืออีกานะเนี่ย กระโดดไปฝั่งนู้นได้ไหมอ่า ได้อยู่ ไป ที่เมื่อกี้ป้ายเขาบอกว่าอีกาเป็นคนผิดนะครับผม เราอาจจะเป็นหนึ่งในอีกาก็ได้ อันนี้คืออะไร ยกได้ไหมอ๋อ ยกได้ โอเค เอ เราขึ้นไปข้างบนนู้นไม่ได้ใช่ไหม เอ มีของอะไรให้เราแบบดันอะไรบ้างไหม ดูไม่ค่อยน่าจะมีนะครับผม เราอาจจะต้องย้อนกลับมาทางข้างบนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ไม่เป็นไร ตรงนี้เราข้ามไปก่อนแล้วกัน อ๋อ ตรงนี้เราปิดได้ เดี๋ยวนะ แต่มันต้องเปิดหรือปิดอ่ะ อ่ะ เราลองเปิดไว้ก่อนแล้วกัน เอ๊ะ เดี๋ยวทำไมมืดอย่างเงี้ย เข้าได้ไหมเนี่ย อ๋อ หรือว่า มันต้องปิดลงมานะครับผม แล้วก็กระโดดข้ามไปได้ไหม เอ้ย ได้ ได้อยู่ มา อันนี้คืออะไรอะ หรือว่าอันนี้เราต้องดันลงมาข้างล่างครับ ฮะ เออ อ๋อ นี่ไง แล้วเราก็ไปดัน นี่ดันรังมาจากฝั่งนี้นะครับผม เราจะขึ้นได้ นี่ อ่า แล้วเราก็ขึ้นมานี้ ฟุบมา เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งตก อ้ายอย่า อืม เมืองนี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย ล่วงล่วง อาย ไหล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  โอ้โห เห็นแต่ลูกตา เดี๋ยวนะ ทำไมอ่ะ ทำไมเรามาอยู่ตรงนี้ นี่คือ อุ้ย เกิดอะไรขึ้น อะไรอะอะไรอะ เป็นไรวาร์ปหรอหรือว่าอะไรหรือว่าเป็นเครื่องสแกน อ้าว หมดแล้วครับหรือจริงมันคือแค่ checkpoint อุ้ยเดี๋ยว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  ทำอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ย เอ้า นี่มัน นกติดเชื้อ เป็น เดี๋ยวนะเขาว่าเราเหรอเป็นนกติดเชื้อเนี่ย ไม่นะ ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยอะไรอ๋อโอ้โห มีรถไฟผ่านไปนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลยอ่ะ เออ เรายังไปได้อยู่ใช่ไหม โอเคถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราไปแล้ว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  อ่า โอ้ อะไรอ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ออร์แกนิก เออ เหมือนเมืองนี้เขา นี่หมู เหมือนเมืองนี้เขาเน้นหมูนะครับ เมื่อกี้ก็เป็นรูปหมูนะ มีแต่บอกว่าอีกาผิด นี่ดูป้ายทางซ้ายนั่นก็เป็นหมูอีกแล้วนะครับผม อ๋อ อุ้ยเกิดอะไรขึ้น กดเหรอ อ่า กดแล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เอ้ยอุ้ยอุ้ย อ๋อ เดี๋ยวนะ คือ <laughs> อ๋อ ให้หมูข้างล่างเป็นคนปั่นเหรอ อืมข้างซ้ายเขาบอกว่า they deserve it คือ เหมือน สมควรแล้วนะครับผมอ๋อเนี่ยโดนทุบหัวมัน มันเป็นรูปอีกาหรือเปล่าเนี่ย อืม เหมือนเป็นเมืองที่แบบ เกลียดอีกานะครับผม เนี่ยแล้วก็รูปส่วนใหญ่นะครับหมูเป็น แบบมีความสุขกันหมดเลย มีแต่อีกานะครับที่ ดูไม่ค่อยมี happy เท่าไหร่กับที่นี่ เฮ้ยข้างซ้ายเหมือนมีคนครับ เฮ้ยนั่นมันอะไรอะ ดูคล้ายๆเป็นประชากรหมูนะ กำลังเดินอยู่แล้วนี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย นั่นมันรูปเรานี่นะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ครับผม เดี๋ยวนะแล้วเรา เอ่อ เราเราต้องรีบไปแล้วใช่ไหม นี่คืออะไรอ่ะเขาตามหาเราเหรอหรือว่า เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ตอนนี้เรายังไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับผม มีแต่ รู้แค่ว่าเราออกมาจากไอ้ตู้โทรศัพท์ นี่ไงเป็นประชากรหมูจริงด้วยค่อยๆเดินเข้า เครื่องอะไรก็ไม่รู้ เครื่องอะไรก็ไม่รู้ครับผม เหมือนเป็นเครื่องวาร์ปเหรอ เนี่ยเขาส่งมาเป็น พอหมูเดินเข้าไปแล้วมันก็ วิ่งออกมาเป็นแบบลำแสงกลมๆครับ หรืออาจจะเป็นพาหนะของเมืองเมืองนี้ก็ได้นะ โอเค หลังจากผ่าน อุ๊ยอุ๊ยอะไรอ่ะ ไม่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  โอ้นึกว่าจะชนเรา อืม โอเคเรากลับมาเดิน slow life กันต่อ นี่แน่กระโดดด้วยเอ้ยเดี๋ยวข้างหลังคืออะไรอ่ะ เอ้า พอเราวิ่งไปก็วิ่งหนีด้วยครับผมแต่พอเราวิ่งหนีเขาก็วิ่งตามนะ เป็นนกเหรอโอ้น่ารักจังตัวเล็กจู้จู เอ้า เจ้านกตัวเล็กหายไปไหนแล้ว เหมือนเขาลงไปตรงนี้นะ แต่เราลงตามไม่ได้นะครับผม โอเค งั้นเราก็ต้องวิ่งต่อนะ แต่เราเหมือนเรายัง ได้ยินเสียงอ๋ออยู่นี่ไงนี่ออกมาจากท่อนะครับผมอ้าวเราไปไหนแล้วอะ เฮ้ย เออเกมนี้กระโดดได้ไกลกว่าที่คิดเหมือนกันนะเนี่ย มีหลายจุดเลยที่แบบเหมือนจะกระโดดไม่ถึงนะแต่ก็กระโดดถึงด้วย อะไรอะ เอาไปกันต่อครับผม ชุบ ค่อยๆกระโดด slow life ไปอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่อะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันขึ้นไม่ได้อ่ะ เอ๊ะ เอ้ยอ่ะขึ้นได้ขึ้นได้โอเค โอเคครับผมข้ามมาได้แล้วนี่อะไรอ่ะ ทำไมเหมือนมีเสียงนกอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยโอ้ รถไฟข้ามหัวไปนิดเดียวเอง อุ้ยนั่นอะไรอ่ะ นก อ๋อ นี่มีนกตัวเล็กมาเต็มเลย อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไร โอเค เป็นไปได้ว่าเราต้องใช้อันนี้ในการปีนขึ้นนะครับผม อืม รถไฟมันเสียงดังเหมือนกันนะ โอ้ มีก้มด้วย อะไรอะ เจ้านกมันตาม ไอ้มันนำทางให้เราเหรอ ไปเลย อ่า ไม่ต้องวิ่งคนเดียวแล้วครับผม มีเพื่อนแล้ว เอาทุกคนตามมา ดีมาก ไปกันเถอะ เอ้า เดี๋ยว มีรูปเราอยู่ข้างหลังอีกแล้วครับผม เฮ้ย เอ้า เกิดอะไรขึ้น คุณกลัวความมืดหรือเปล่า อืม แค่อาบแสงวันละครั้ง คุณก็จะขับไล่ความมืดไปได้ แสงสว่างคือชีวิต เปลี่ยนใหม่ทุกวัน แค่ สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญเท่านั้น <laughs> เหมือนเป็นโฆษณาขายของนะครับผม เออ แต่เหมือนเอาแบบตัวอีกามาเป็นตัวร้ายนะครับผม ทำไมเราไม่ใช่ตัวร้ายซะหน่อย อ๋อ แต่มันอาจจะเกี่ยวกับเมื่อกี้ที่หมูมันเดินต่อแถวส่องไฟทีละตัวทีละตัวก็ได้นะครับผม นี่คืออะไรอะ เอ่อ หมุนได้ด้วย อ๋อ ไหนดูสิ อ๋อ คือน่าจะต้องส่อง เอ่อ ให้แสงสว่างครบทุกทางนะครับผม นี่ โอเค แล้วก็หมุนอีกสองรอบ แล้วก็นี่จุดไฟอีกรอบ ฟึบ อ่า สว่างหมด เรียบร้อยแล้วข้างล่างเกิดอะไรขึ้น อุ้ย อุ้ย เกือบล้มไปแล้วเนี่ย อุ้ย อะไรอ่ะ เป็น เอ่อ พาหนะของที่นี่เหรอ เดี๋ยว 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 ทำไม <laughs> เรานึกว่าจะลอยไปแบบเมื่อกี้เลย มันคว่ำซะงั้นน่ะ ไหนจะพาเราไปไหน อืม ยินดีต้อนรับสู่ฟันเวิลด์ นี่เหรอคือฟันเวิลด์ และฟันเวิลด์คืออะไร อะไรอะ โอ้ เรือบินลำใหญ่มาก บินผ่านไปแล้วครับผม และนี่คือ ยูโก ไม่แน่ใจว่าคืออะไรเหมือนกันนะครับ ทำไมเขาต้องทำเมืองสูงขนาดนี้ด้วยครับเนี่ย อุ๊ย ร่วงลงมา อืม เหมือนเวลาการเดินทางนี่ต้องเดินทางกลางอากาศตลอด ขอบคุณที่มาใช้งาน โอเค ขอบคุณทุกคนที่ subscribe ด้วย เยี่ยมไปเลย เอาละ แล้วเราไปทางไหนแล้วเนี่ย หรือว่าเราต้องลงทางขวาล่างนี่เหรอ อ๋อ ลงทางนี้ครับผม โอเค ลงมา เอาชิป แล้วก็มาข้างล่างนี้ ไหน ดูท่าทางเราน่าจะต้องกระโดด ชุบ อ้าว ร่วงอยู่ดีโธ่ แต่ลงมาข้างล่างก็ไม่มีอะไรนะครับ นึกว่าจะเป็นอะไร เวลาเราขึ้นข้างบนกันเถอะ เฮ้ย นี่เรามาอยู่ใต้แถวหมูแล้ว นี่เข้าเข้าไปทำอะไรกันอะ แล้วเราล่ะ เราต้องกระโดดไปเกาะข้างล่างเหรอ เฮ้ย ได้ไหมอ่า ได้อยู่ ได้อยู่ ปีนขึ้นไม่ได้นะครับ ต้องปีนลง อืม เหมือนเขาลงลิฟต์กันนะครับ เดี๋ยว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  ต้องกระโดดไปฝั่งนู้นมาเอ้ย อย่า อ๋อ อ๋อ แล้วก็กระโดดมาทางนี้ครับผม เอ้ย อ่า ได้ได้ได้ ตามคุณหมูไปทั้งครับ ตามคุณหมูไปทั้งหลายไป นี่เขากำลังไปไหนกันเนี่ย ไปกินเหล้าเหรอ เหมือนเขามีรสนิยมชอบแสงสว่างกันหมดเลยนะครับผม แต่ทำไม พื้นที่เขามืดมืด โอ้ ไปกันต่อ เฮ้ย เดี๋ยวนะ แล้วเราไปไหนอ่ะ เอ้ย เดี๋ยว อ่า ลวง โอเคครับผม แปลว่าเราน่าจะต้องเปลี่ยนลำนะครับ เราเปลี่ยนลำลงมาข้างล่าง อ่า มาแล้ว มาแล้ว โอเค นี่ เราก็ลงมานี่ โอเค เปลี่ยนเลนนะครับ อุ้ยมันทุบลูกเจี๊ยบเราอ่ะข้างหลังอ่ะ เออ อันนี้เราต้องเปลี่ยนลำอีกไหม ไม่มีเปลี่ยนนะครับ โอเค ไม่นะอย่าทุบลูกเจี๊ยบเรา ลูกเจี๊ยบออกจะน่ารัก วิ่งตามเราต้อยๆ เฮ้ย นะเสียงเหมือนลูกเจี๊ยบจริงนี่ไงลูกเจี๊ยบ ไปกันเถอะทุกคน ฟุบฟับฟุบฟับเฮ้ย เราต้องไปทางขวาเหรอ อุ้ยมันมีรถไฟนี่นะแล้วอันนี้เราลงได้ไหมเราลงไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวนะ แปลว่าเราต้องกระโดดไปทางซ้ายนะครับผมแล้วก็รีบลง แปลว่าต้องรอรถไฟดีๆ ไม่งั้นเราจะแบน แต่แต่แหล เร็ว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 เอากระโดดครับโอเค อ๋อเราก็ต้องค่อยๆลงเป็นระยะระยะนะครับผมเอาไปเอาชึบเอากระโดดกลับ อ่า ข้างล่างมีอะไรอ่ะ ข้างล่างเรา เหมือนไปทางขวาไม่ได้ใช่ไหม ต้องลงทางซ้ายแล้วครับผม นี้ต้องลงยาวเลยเพราะฉะนั้นต้องรอคันใหม่มา เอ้ยชุบลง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  ลงเร็ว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 อ๋อนี่มีทางเดินแล้วอ่าที่นี่ใช่ไหม ทำไมอ่ะหมูพวกนี้เขาทำอะไรกันน่ะ ทำไมดูแบบ เป็นหมูก็ไม่ได้ happy นะ นี่ตรงพื้นนี่คืออะไรนะไม่มีอะไร เฮ้ยที่นี่ที่ไหนอ่ะ เหมือนได้มาที่ใหม่แล้วครับผมมีคันโยกด้วย โยกโยกให้หมดโยกให้หมดอ่าเอ้ยติดเหรอ อ่าโยกได้โยกได้อ่าอุ้ย เกิดอะไรขึ้น เหมือนอันนี้มัน เหมือนหัวใหญ่มันมันหัวตัวที่สูงที่สุดเนี่ยน่ะมันทุบใช้ค้อนทุบลงมานะครับผม เป็นไปได้ว่าเราอาจจะต้องทำการ หมุนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เอ แต่ว่าพวกนี้มัน กดไม่ได้นะ หรือว่า ไหนจะพวกนก ช่วยหน่อยสิ เฮ้ยอ๋ออันนี้เปิดได้เออเปิดมาเอ้ย เปิดไม่ไหวเหรอ เปิดเปิดแล้วเออ อ่าเปิดได้นะครับลงมาเลย อุ้ยข้างล่างมีนกเต็มไปเลย ทำไมอ่ะทำไมต้องทำกับนกแบบนี้ ไม่นะนกผิดอะไรนี่ ดันลงไปข้างล่างนะเผื่อมันจะแตก นี่แน่ เปิดกรงหน่อยดิ เปิดไม่ได้หรอ อยากเปิดกรงอ่ะ เปิดกรงไม่ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้มันมีอะไร อ๋อ เหมือนเป็นไฟนะครับผม ก็คือต้องให้เหล่านกช่วยกันกดเปิดไฟให้ก่อน <laughs> โอ้ย นึกว่าจะได้ช่วยนกอ่ะ อดช่วยนกเลย โอเค ตอนนี้เรามีไฟแล้ว เอ้ย พวกนี้มันหมุนน่ะ เดี๋ยวนะ โยกโยกแล้วเป็นไง โยกแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม แล้วอันนี้ล่ะ อ๋อ เหมือนกันเปลี่ยนเลนนะ และ อ๋อ อันนี้กดโยกค้างไว้นะ เพื่อให้มันหยุด อ่ะ พอยัง ไม่พอตรงนี้ อ่า นี่ไง เรียงเป็นแถวแล้ว อ่ะ ดันไปให้มันทุบหัวกัน นี่ นี่ อ้าว อ๋อ เราต้องมาเลนในสุดด้วยนะครับผม ชึบนะ แล้วก็หยุด หยุดเลนในสุดไว้ ให้เขาหันมาถูกทางเดียวกันนะครับ อันนี้ได้ไหม เฮ้ย ได้แล้ว เอาทุบหัวซะ นี่ แล้วไงต่อ เราต้องไปยืนให้เขาทุบไหม อะไร เราต้องไปยืนให้เขาทุบเหรอ เดี๋ยวนะ ไหนลองใหม่สิ เอ้ย ย่า ไป เอา ไม่นะ อย่าทุบหัวเรา เอะ ทำไมกันล่ะ ทำไมต้องโดนทุบ โอ้ย ขังเราไว้ทำไม ปล่อยเราไป พาเราไปไหนเนี่ย อุ้ย ข้างหลังเขียนอะไรเอ่ย Chapter หนึ่ง นกติดเชื้อ ไม่นะ เราไม่ใช่ไข้หวัดนก เราไม่ได้เป็นไข้หวัดนก ไข้หวัดนกมันหายนานแล้ว ไป โอเค ก็เดี๋ยวเราจบไว้ที่ chapter หนึ่ง ก่อนแล้วนะครับผม อ่า บทแรกนะครับ ก็เกมนี้ก็ อ่า แอบงงๆนิดนึงนะ เป็นเกมอินดี้อินดี้หน่อยแบบไม่ไม่มีเนื้อเรื่องที่แบบเป็นบทพูดอะไรมากมายนะครับผม แต่เท่าที่ดู chapter หนึ่งเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวละครอีกาของเรานะครับ เหมือนถูกแบ่งชนชั้นนะครับผม ตามที่โดนทุบหัวเมื่อกี้นะครับ ก็คือเหมือนบนสุดนี่น่าจะเป็นคล้ายๆมังกรนะครับ แล้วก็ลองมาเป็นกระต่ายนะ แล้วก็ตัวที่สามเป็นเหมือนแบบลิง เป็นลิงนะครับผม แล้วก็เกือบล่างสุดเนี่ยก็จะเป็นหมูนะครับผม แล้วก็ตัวเราที่ต้องมายืนชั้นล่างสุดเนี่ย เหมือนเป็นอีกา เป็นพวกนกนะครับที่ อยู่ชั้นล่างสุดนะครับผมของห่วงโซ่อาหาร ในเมืองนี้นะครับโอเค แล้วก็คลิปนี้ก็จบไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเจ้าอีกาน้อยของเราเนี่ยจะต้องเจออะไรอีกต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ หวังว่าจะสนุกกับคลิปนี้นะครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้นะครับผม วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย